อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเผยสหภาพแรงงานองค์การค้าของคุรุสภาเข้ายื่นหนังสือต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษเพื่อขอให้ตรวจสอบการหัวประมูลการประกวดราคาการจ้างพิมพ์หนังสือแบบเรียนภายนอก ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI นายธาริตเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษกล่าวถึงกรณีที่นายอารีสืบวงศ์ที่ปรึกษาสหภาพแรงงานองค์การค้าของคุรุสภาได้เข้ายื่นหนังสือต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษเพื่อขอให้ตรวจสอบการหัวประมูลการประกวดราคาการจ้างพิมพ์หนังสือแบบเรียนภายนอกว่าเรื่องดังกล่าวถือเป็นเรื่องที่กระทบต่อการจ้างพิมพ์หนังสือเรียนสำหรับเด็กโดยส่วนตัวตนเห็นว่าองค์กรการค้าของคุรุสภาถือเป็นหน่วยงานที่เก่าแก่ไม่ควรที่จะเกิดกรณีดังกล่าวขึ้นซึ่งเป็นปัญหาที่กรมสอบสวนคดีพิเศษจะต้องเร่งดำเนินการตรวจสอบต่อไป
สหภาพครุสภายื่นหนังสือต่อ DSI ให้ตรวจสอบเรื่องกรณีหัวประมูล แบบเรียน เรื่องนี้ก็ เป็นเรื่องที่ ไปกระทบ ต่อ การจ้างพิมพ์หนังสือเรียนของเด็กนะครับก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะครับ ก็เป็นปัญหา ที่ทางเราจะเข้าไป ตรวจสอบ นะครับปัญหาต่างๆที่ หมักหมมนะครับของ องค์การค้าครุสภา ซึ่งก็เป็นหน่วยงานเก่าแก่นะครับ แล้วก็ เกิดปัญหาการทุจริตหากินกับเด็กเนี่ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นในบ้านเรา
ทั้งนี้สหภาพแรงงานองค์กรการค้าของคุรุสภาเป็นองค์กรนิติบุคคลองค์กรเดียวในองค์กรการค้าของสกสค โดยได้ยื่นหนังสือร้องเรียนกลุ่มบุคคลภายในองค์กรกับกลุ่มเอกชนภายนอกกรณีร่วมกันกระทำการทุจริตส่งผลให้องค์การค้าของสกสค และทำให้เกิดหนี้สะสมมากกว่า 3,000 ล้านบาทโดยได้มีการดำเนินการเกาะติดสถานการณ์และสืบหาข้อมูลอย่างต่อเนื่องและได้เข้าร้องเรียนต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษไปเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา